คุณทุกนาที สินค้าพลาสติกเกรดพรีเมียมทนทานและ
เช้าวันใหม่ที่ป้ายรถเมล์เล็กๆ ริมถนน ผู้คนต่างรอคอยการเดินทาง แต่ความร้อนและความเหนื่อยก็ทำให้ทุกนาทีช่างยาวนาน
แต่แล้วสิ่งหนึ่งก็เดินเข้ามา ไม่ใช่คน แต่เป็นเก้าอี้พับได้ผู้ใจดี
ขอบใจนะเจ้าเก้าอี้น้อย ถ้าไม่มีเธอ ยายคงไม่ไหวแล้ว และเก้าอี้พับได้ กลายเป็นเพื่อนคู่ใจให้คุณยายได้พักผ่อน
หลังจากที่คุณยายนั่งพักยิ้มอย่างอุ่นใจแล้ว ด้านข้างป้ายรถเมล์เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง 4-5 คนกำลังเดินมาถึงป้าย หอบกระเป๋าใบโต เต็มไปด้วยสมุดและหนังสือ เหงื่อไหลเต็มหน้า
ฮ่ายืนรอรถเมล์ทีไรเหนื่อยทุกทีเลยอะ
ขอพักนิดเดียวก็ยังดี แต่พื้นก็สกปรก ที่นั่งก็เต็ม เฮ้อ
เด็กๆ หันไปมองคุณยายที่กำลังนั่งพักอยู่ คุณยายหันมาพยักหน้ายิ้มยิ้มๆแล้วบอกว่า ไม่ต้องตกใจหรอกจ๊ะ เจ้าเก้าอี้นี่ใจดีนะ ให้ยายนั่งพักเมื่อกี้นี่เอง
ทันใดนั้นเด็กๆ รีบวางกระเป๋า แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ วู้สบายสุดๆเลย หลังเบาเลยอะ
แม้เก้าอี้พับได้จะธรรมดาเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และก็สร้างความสุขได้ให้กับหลาย ๆ คนที่ได้สัมผัส
เพราะความดีไม่เคยสูญเปล่า เก้าอี้พับได้จึงยังคงออกเดินทาง เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ผู้คนต่อไป เก้าอี้พับได้จาก Perfect World ไม่ใช่แค่ของใช้ แต่คือเพื่อนแท้ในทุกสถานการณ์ และที่ร้านยังมีสินค้าพลาสติกคุณภาพดีอีกมากมาย ที่ช่วยให้ชีวิตคุณสะดวกและมีความสุขขึ้นทุกวัน
เมื่อคุณมองหาของใช้ดีๆเอ
ข้อ 1 ความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เพียงเล็กน้อยก็มีค่า
ข้อ 2 การช่วยเหลือกัน แม้เรื่องเล็กก็สร้างรอยยิ้มได้ไปกับสินค้าพลาสติกเกรดพรีเมียมจาก Perfect Worlds
ข้อ 3 ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน คือหัวใจที่อบอุ่น เหมือนที่ได้ใช้สินค้าของ Perfect Worlds
การทำความดีบางครั้งเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามี และที่ Perfect Worlds เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของทุกความดี ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้พับได้ ลังพลาสติก หรือของใช้ในบ้าน ทุกสิ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และแบ่งปันรอยยิ้มต่อกัน สินค้าผลิตในไทยเพื่อให้คนไทยได้อุ่นใจที่ได้ใช้
อยากได้แบบไหน เรามีให้คุณเสีย